สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวจากกรมธนารักษ์นะครับ โดยจะมีการเปิดให้จองนะครับ เหรียญพระคลังมหาสมบัตินะครับผม ซึ่งกรมธนารักษ์จะเปิดให้จองในวันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ โดยจะมี สาม แบบด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับ โดยเหรียญทองนะครับ ก็จะจำหน่ายในราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เหรียญเงินนะครับ จำหน่ายเหรียญละ สามพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญทองแดงนะครับ จำหน่ายเหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยนะครับ กรมธนารักษ์จะเปิดให้จองนะครับ เหรียญพระคลังมหาสมบัติครบรอบ แปดสิบแปด ปีกรมธนารักษ์นะครับ โดยจองตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็รับเหรียญที่ระลึกได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ สถานที่จองได้แก่กองบริหารการคลัง กองกษาปณ์ กองบริหารเงินตรา กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ หน่วยงานส่วนกลางของกรมธนารักษ์นะครับ เดี๋ยวสถานที่จองเดี๋ยวผมเอาไว้ในใต้ลิงก์ให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปจองได้เลยครับ เป็นเหรียญที่ระลึกพระคลังมหาสมบัติครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกองกรมธนารักษ์นะครับผม สามารถไปจองได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ